สวัสดีครับต้นกล้าอีสานออนทัวร์ครับช่วงนี้ของป่าออกหลายขนาดครับพาพี่น้องมาเลาะมาชมเบิงก่อนเนาะ เออช่วงนี้จักรจันทร์แมงแคงครับนี่ ถามแม่ค้าเพิ่นก่อน อันนี้แมงแคงอย่างครับแมงแคงข้อบ่
แข้งขอจ้ะ
ถุงจักบาทครับเนี่ย
ละร้อยจ้ะ
ถุงละหนึ่งร้อยบาทครับแมงแคงข้อเลยครับนี่ อ๋อคือหลายได้ไหม แมงแคงจักรจันทร์เนาะ พอมันมาเป็นปลาเลยพุ่นน่ะเต็มเลยครับพี่น้อง <laughs> ลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับช่วงนี้นะครับของปลา บ้านเฮานี่แหละไข่มดแดงพุ่นน่ะนี่คือเสียงไว้ข้างหลังไข่มดแดง
อันเขาเพิ่นจ้างไว้
โอ้ตัวนี้เพิ่นสร้างไว้เนาะให้ผมเบิ่งนี่เด้อ
จ้า
มีแต่ไข่เบิก ไข่เต็มๆเนาะแม่เนาะ งามขนาดนี้นี่ โดนเหมาแล้วเรียบร้อย ไอ้จักรจันทร์ครับเนี่ย
นี่เด้ทางดัง
บรรยากาศลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับพาพี่น้องมาเลาะชมเบิ่งอัปเดตเรื่องของป่าช่วงนี้นะครับเนี่ยบ่ได้มาโดนด้วยกันที่ผมก็ได้ แม่เรากำลังเห็น โอ้นึกว่าจักรจันทร์ผมเนี่ยมึงเขียดน้อยครับเนี่ย
เขียดน้อย จ้า
เบิ่งกันได้ครับแม่
เอาเบิ่งค่ะเบิ่งกระดังมา
<laughs> มาเด้อผู้ใดสิมาซื้อก็มาซื้อครับช่วงนี้ของปลาหลายแห้งครับไข่มดแดงไหม แม่เรามีเขียดได้มั้ยเนี่ย
เขียดน้อย
เพิ่นเอื้อนเขียดอีหยังแนวนี่ครับเขียดน้อยบ่
เขียดน้อยเขียดตะแอเขียดขาค่ำค่ะ
อืม โอ้ครับกำลังบรรจุถุง <laughs> เขียดน้อยจักรจันทร์ครับ
ละร้อยถุงห้าสิบค่ะ
ถุงจะบาทก่อนในมือแม่น่ะ
ถุงละร้อยจ้ะถุงใหญ่นี่
ร้อยหนึ่งบ่โอ้ครับ
จ้า
ถุงละหนึ่งร้อยบาทครับมันแข้งคอได้นี่ มันแข้งลายขนาดไหม จะแซ่บใช่ไหม
ร้อยต่อร้อยหกสิบจ้ะจ้ะ
นี่บ่แม่ร้อยต่อร้อยหกสิบ
แม่นค่ะร้อยโต
เขียดหน่อยแมงแข้งครับ แมงจักรจันทร์ไหม ที่นู่นบ่มีบ่แม่
บ่มีจ้ะ
เบิ่งพุ่นนะครับ <laughs> ป้านี่แหงงามไหม ชมเนี่ยนะครับ
ค่ะชมเลยค่ะ
นั่นคือโพดเถอะ ไข่มดแดงกองจะบาทครับเนี่ย
กล่องละร้อยค่ะ
กองละร้อยบ่โอ้เฉพาะกองใหญ่นึกว่ากองละห้าสิบบาท
จ้า แม่นในห้าสิบบาทค่ะทางนี้
ที่เห็ดกองใหญ่แท้สนะ <laughs> โอ้ยกองใหญ่ไหมมันเห็ดครับ กองละหนึ่งร้อยบาท ยังยังมีแม่หวงอยู่ได้นี่
แม่นค่ะ แบบสดๆโหลด
ใหม่ๆสดๆเลยพุ่นน่ะแม่ค้ากับเกาน้ำเลย <laughs> ไม่ดีครับ จักรจันทร์ครับขอบคุณครับเดี๋ยวส้มมังกรเลย
เคยจะได้จัก
โอ้ยพี่น้อง จะสะอ่อนไหม
ของปลาของปลา
ของปลาของปลาครับ ไก่ฟางหิมฟางนะตรงนี้ครับของปลาออกหลายครับ มีจักจั่นมีไข่มดแดงในทางนี้ จักจั่นไข่มดแดงครับเดี๋ยวพาพี่น้องรอชมมันก่อน มาบ่ได้มาโดนไหม หลายเลย นี่มาเบิ่งร้านแม่แล้วนี่ <laughs>
เกียร์โน่เกียร์น้อยเกียร์ซ้ายมีด้วยจ้า
แม่ได้ยังมาแน่มื้อนี่ป้าทุนนะครับ
เยอะแยะเลยวันนี้จะเอาอะไรดี
ด้วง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 
ด้วงก็ตัวละบาท
ตัวละบาทบ่แม่นี่
จ้าตัวละบาทละบาทเลยเอาไปเลย อร่อยด้วย
เพิ่นขายตัวละบาทเด้อนี่ด้วงนี่ยังก็แม่เพิ่นเอิ้นด้วงพร้าวบ่ ด้วงมะพร้าวตัวละบาทครับบ่เคยกินจักเทื่อเด้ <laughs> โอ้ยเป็นตะมันกันล่ะเนาะ อืมไข่มดแดงเนี่ยแม่แล้วมีไข่มดแดงนี่มัน
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงจักจั่น <laughs> นี่บรรยากาศตลาดลานจานช่วงนี้ครับคึกคักขนาดนี้ ของปลาหลายนะครับของปลาฤดูกาลนี่นะครับ สุดยอดหลาย ด้านนี้เป็นปลาน้ำโขงครับ
ไอ้ตัวเจ้าได้หลายเก่าตัวนี้ก็ได้ตัว
เอาตัวใหญ่ไปละมันจะแซ่บ
สุดยอดหลายนี่ปลาน้ำโขงเลยนี่
เอาเอานี่ก็ได้
ขึ้นมาใหม่ๆเลยครับนี่
เอาตัวนี้เลยบอก
ปลาเครื่องปลาเครื่องแล้ววะ
ร้อยหนึ่งนี่อาจจะกินร้อยเช้า
โอ้สุดยอดหลายพี่น้องทีมกระมังมันใหญ่เลยนี่
เสียบ
ครับนี่แล้วนี่ข้างเด้อนี่
แม่น
ลาบนี่โอ้ยสุดยอดเลยนี่
เฮ็ดจังได๋ก็ได้
เนาะ เสียบเนาะพ่อเนาะ
แม่นแทน จำจุ่มแห้งคักหลาย
ครับอื้อคนน่ะพอแล้วบอกถึก <laughs> บอกเนี่ยได้กระเสียบไปเบิร์ดแล้ววะครับปลามันตัวใหญ่นะปลาน้ำโขงได้นี่ ปลาเดี๋ยวรอชมมันกันครับ ตลาดลานจานครับให้เบิ่งดอกจานกับบ่ค่อยมีเริ่มจะร่วงหล่นแล้วล่ะครับ <laughs> ที่ไตชิมาของตลาดลานจานเพราะว่าอยู่ใต้กรมจานก็เลยว่าตลาดลานจานนะอยู่ติดไฟแดนชายแดนไทยลาวนะครับแต่ว่าตอนนี้ท่าด้านกับว่าได้เปิดครับ พาพี่น้องมาเราชมเมืองจักรจันทร์กัน แม่ค้าได้ยังมาขายเนาะครับมื้อนี้
กระจันค่ะ
ว่าเป็นดงจักรจันทร์นะโหลดครับยางครับวันนี้เนาะ จักรจันทร์นี่ละสั้นมันจะห่วงเนี่ยเอาขึ้นมาห่วงไว้
ฟันคอยอ่ะ
<laughs> ถุงจักบาทครับเนี่ย
หกสิบค่ะ
หกสิบบาทบ่ จักตัวครับ
ลอย
ร้อยต่อหกสิบบาท โอ้จักรจันทร์ถือกันตัวนี้ อืมไม่แข้งก็มีไหมไม่แข้งข้อเนาะ ตัวนี้ขายจังไหนครับเนี่ย
แม่บนขายจังหวัด
ไม่แข้งนี่จักบาทครับเนี่ย ถามให้พี่น้องเพื่อเพื่อนจะมาซื้อนะ <laughs> อ่าขอบคุณครับส่วนไหนปลาคุ้งก็มีไหม
สิบบาทบ่คนมา
คุ้งบ้านห้าวบ่นี่โอ้นี่กบแห้งครับนี่กบแห้ง เออแม่เขียดออก
ปล่อยปล่อย ไปมันหลอด
ไปเราเว้ย
ฝากไว้น้องๆนี่ก็ได้
นี่ครับตัวนี้ตัวนี้เขียดแห้งเนาะแม่เนาะ เขียดแห้ง ห้างผึ่งครับ กำลังกินเข่าอยู่ไหมค่ะกินเข่าอยู่ อ้าวแซ่บๆครับโอ้ยเบิ่งก่อน กวนแล้วกันแล้วกินเข่าก็ได้ อ่าใหม่ๆเลยตัวนี้ยังไม่ทันได้ตายได้นี่เนาะ โอ้ใหม่ๆเลยแม่อันนี้ขายจังไดเนี่ย
อันนั้นร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบ่นี่ แต่ซื้อได้พี่น้องครับ
อันนี้ห้าสิบบาท
ถ่ายพี่น้องเมืองก่อน อันนี้ห้าสิบบาทบ่เนี่ย
หวานได้ค่ะ
อืมอันนี้ของฟังเฮาบ่ ของบ้านเฮานี่เนาะ
แม่น
คักคักคัก ขวนครับไม่ขาดกินเข่าอยู่บ่กวนเพิ่นนะ <laughs> มัวกับงามๆครับ ไข่มดแดงเพิ่นน่ะโอ้ยจักจั่นไข่มดแดงไหม อันนี้ปลาแห้ง แม่ค้ากินเข่าอยู่ <laughs> อ่าแซ่บๆครับ แม่ค้ากินข้าวอยู่ อันนี้หัวหอย แมงแคงบ่เนี่ย อืมบ่มีแมงจีนูนเนาะครับเนาะ อ๋อตลาดนี้บ่มีแมงจีนูนครับ แต่ว่าก็มีจักจั่นมีแมงแคงมี ไข่มดแดงนะ หลายครับของปลาช่วงนี้กำลังแบบหลายเลยตลาดลานจานอำเภอเขมราฐครับ <laughs> นี่ครับสุดเขตแดนสยามครับอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับตลาดป่าลานจานอำเภอเขมราฐนะครับโอ้ช่วงนี้ของป่าหลายครับจักจั่น จักจั่นแมงแคงไข่มดแดงนะ <laughs> หลายแห้งครับ วันนี้ครับพามาเลาะชมเมืองตลาดของป่านะครับตลาดลานจานเขมราฐนี่ป้าย ติดริมฝั่งโขงที่อำเภอเขมราฐเลยนะครับต้นกล้าอีสานออนทัวร์ครับวันนี้ไปแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ